คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เอาเบิ่ง
น่ะ จักสิไปใส่ข้อยก็แม่นบ่ทันบ่จักเลย
หยัง บ่แม่นบ่ทันกับตาน่าจะลงก็ได้บ่ได้บังคับให้ลงหรอก
บ่มันบ่ทันตลอดมันคิดจังไดคิด
มีแบงค์ยี่เอาอยู่บ่คันตาบ่มัก
เสียงอะไร
บ่
แบงค์ยี่ใส่โลด
เสียงมันมวยใช่ปะ
หึ
คือเพิ่น
เอาอะไร เอาอะไรนี่นะ เอา
สี่อยู่สี่อย่างว่าแต่มันออกสี่อย่างนะ
อาเตี้ยลงยัง
ฮะ
คันบ่มักก็บ่ต้องลงหรอก
บ่
เออ
เดี๋ยวมันทำอะไร
ลงไปซื้อว่าซั่นเงินหลาย
โอ้ สี่อย่างนี้ตัว
สิมาอยู่ติ
บ่
เด็ดตำ
ผมใส่กักสี่ต่ำไว้ซื้อหรอ
พอ
นะเปิด
โอ้ย
ทับไปแน่ทับไปแน่ลงลงไปทับไปแน่มีแนวทับหลายอยู่คนอันนั้นเอาเงินทับไอ้
สี่สูง
ฝาอันนั้นแทนที่สิเอาฝาอันนั้นทับเงิน <laughs> ทับไป
อ่ะไปนิ่ง สี่ไว้เนี่ย
มาแล้ว
สอง
หกสองเอี่ยว
ถือเต็งเต็งเลย
โอ้ ตาเนี่ยจ่ายบ่แม่นน้อยตา หกสองเอี่ยว
เจ๊ได้จะพันเจ๊
หนึ่ง
ห้าพัน
สองสาม
ต่ำอย่างเดียวเนาะ
ของอันนี้
สี่ห้าหกหกเอ้า
มาเนี่ย
เจ๊
ตำเอี่ยว เต็งเอี่ยว สองพัน สองเอี่ยว สองเอี่ยว หมื่นหนึ่งเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อันนี้อีก อ๋อ
ได้ไปไหนบ่
สามใบเลยคนนึกว่าใบเดียว
โอ้
สอดใส่ตัวนี้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอ
แรงร้อ้ยบางอย่างร้อยมาไป
สิบห้า
สิบห้าเอา
อ่า
โอ้
สอดใส่กันตัวนี้
ตำ
เจ๊เท่าไหร่เจ๊
ห้าพัน
อ่าพันในหมื่นหนึ่งเอาตัวเนาะ สามสี่ห้า
โอ้ยออกมาสิว่าไหวตอนนี้นะ
สามสี่ห้าไป โอ้ย
เขย่าจบเกลือเรียบบัน
โอ้ยใส่สี่ต่ำสี่ประมา โอเควันนี้วันมาสี่สองหก ไม่ลอยไม่เนาะเอ้า ที่ดังพวงสั่น
มีบ่
โดนเปิดโดนเปิดบางหันว่าแม่นหน่อยแล้วบ่โดนหกสองกับสองเอี่ยวดิ้นเนี่ยมันหนักอะ
เออ
นับบ่ก่อนจะไหวหกหรือห้าเลย
โอเค
เงาเนาะง่วงนอนหนักแล้วว่าติ
สูงเสีย
บ่ฮู้เว้าฝันเอาไป
เสียงสูงไปเลย
อืม
โอ้ สุดยอดเลย หาหาเนาะ
สี่จักใบ
หกสี่
ห้าใบ
หกสี่
บ่ได้ดอกได้หลายเลยเอา
ก็บ่ได้ดอกกักเดือนนี้ว่าอย่างไรไม่มีผลที่เราหน่อย
เอาตัวนี้ออกสองใบก็พอ
อืม
อืม
อืมอืม
อ่ะ
อืม
เปิดมีบ่สี่น่ะ
บ่มี
เบิ่งดู
มีแต่หก
โอ้
หกแล้วก็หกห้า
มีบ่สี่มีบ่บัดนี้
หก
เออ
กินเบิดดอกบอลเด้อ
สี่ กินเบิดเลย
กินโอ้กล่องไงนึงแม่นสามหมื่นคนเลย
โอเคเติมหาปัญหาพัน
เออเอาเจ้านับที่เจ้าเจ้าเอาหกกับสูงเจ้าเท่าไหร่
อันละห้าพัน อันหกสูงสองพัน
หาพัน
อืม
อืมก็ปัญหา
หกสูงมีอยู่อ่ะ
เออ
หกสูงสองพัน
เต็งหกกับเต็งสูง
เอาไปไปก็
แต่ละหาพันบ่
หมื่น
อืม
หกสูงนำไหนสองพัน
หกสูงอยู่สองใบเนาะ
อืมสองใบ
อ่า
เออ มา
ไปจับไฟกันนะ
กินมาบัด
สี่ว่ามาไปนะถ้าสี่มาก็รอดอยู่ดิ
เอาแท้แล้วข่อยเอาแท้แล้วบัดนี้
อืม
ข่อยเอาแท้แล้วเพิ่นรุ่นหาซีได้เนาะมาหันเนาะ
หนึ่งสองสี่ห้า แปดเก้าสิบ
<laughs> ข่อยเห็นมันเงียบๆเลย
ได้หก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสูง
อ่ะเบิ้งเจ๊เจ๊เพิ่นรวยล่ะ
จะเปล่า
หนึ่งสองหนึ่งสองไป
เออเบอร์หกสูงดิ
โอเค
เออสองหมื่นหก
เอาเบิ้งบัดนี้
อืม
สองหมื่นหก
อืมบัดนี้
ลงทุนอีกห้าพันโอ้เปิดนี่โดนหลายแล้ววะ
มวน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 
เปิดมันม่วน
บาดนี้ ไปมวนเนาะเจ๊เนาะเจ๊จะมวนบ่
เปิดนี่
ม่วนแล้วเนาะได้เงินสองหมื่นกว่าบาท
<laughs> เจ๊จะมวน
เปิดนี่โดนสามหมื่นเลย
เจ๊เพิ่นมวน
สองใบก็ได้สี่ได้สองหมื่นสี่
เนาะ
อืมสามหมื่นกว่าเลยเปิดเดียว
ข่อยเหงานอนซื่อๆดอกตอนเป็นงงๆงำๆมันเลิกแล้ว
ว่า บอกให้กินกาแฟกินบ่เอาเอ็มร้อยบ่เดี๋ยวให้เด็กน้อยลงไปซื้อให้
บ่ เออ
อืม
เอ็มร้อย
เอาบ่นะ
อืม
มาโพกแข่งบางหนึ่ง
อีหล่า
อืม
อีหล่าเอ้ยนะ
อืม
มันไปดีนะ
ซื้อเอ็มร้อยให้
คนสิดากลูกก็เลิกล่ะหนึ่ง
ให้แม่ได้เด้อ
อืม
สองสามสี่
ซื้อเอ็มร้อยให้แม่นะข้างล่างอีหล่าจะเอา
คนสิรัก
อีหล่าจะเอาอันนี้บ่
คนสิรักลูกข่อย
อืม
อีหล่าจะเอานมบ่ไปซื้อเอ็มร้อยขวดนึง
เอายังเจ๊
เอ็มร้อยขวดนึงแล้วก็นมเอาไหมเอาไหม
นี่ เออ
ขนมหมดแล้วเหรอเอาไหม
นี่เด้อ สามใบเลย
เอาไหมใส่แมสด้วยนะ
อืม
เต็งหกเต็งหกสี่ใบ
อืมอืม
อ่ะ
อืม
อืม ก็ดีแล้วเขาสิใส่มัน
ที่นี่ใส่หกสูงหมดเลยนะเนี่ย
อืม
อันนี้เอาเต็ง
อืม
เต็งสูง
เต็งสูงเนาะเต็งสูงอยู่หกสูงโอเคหารู้เรื่องเปิด
อืม เต็ง
สามสิบต่ำ
เต็งสูงนะเจ๊เจ้า
หกสี่สาม
จ่ายเจ๊ อีเจ๊จ่ายอีกแล้ว
อันนี้ซ้ำอะไรหรอก
หกหกสี่ใบ
นี่ซ้ำอะไรแล้วเลยนะ
อืมทำอะไร
ผู้ข่อยตัวติดตาม
เสียงสาม
เดี๋ยวไปหาใบ
ห้าใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
อืม
อันนี้ ห้าใบคือกัน้
โอ
ว้า
สุดรอหนักเลยสุดรอหนักแห้งเลย
ของใครเนี่ยของสุดเราเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าว้าไม่เคยเห็น
ป้าลงหาใบ ปกติบ่เคยลงเลยหาใบ
ไม่เคยเห็นแกเต็งเยอะนะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะหกพันนี่ของใคร
วาสนา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดใบ
ฮะโอ้เจ็ดใบโอ้ต่อกัน
เอ
น่ากลัว
หนึ่ง
อ
เลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสาม อันนี้หมื่นสาม
อืม
หมื่นสี่ไป
อ่าอ่าของเฮียบ้างแหละ
หกของเจ้าหก สี่พัน
ห้าห้าพัน
สี่
โอ้หกหก หกห้าพัน
หกสูงหันจะจัง
ห้าพัน
เต็งหกหันสี่พัน
ห้าพัน
ปล่อยมันอาจจะสี่พัน
บ่
เออ
บอกให้นับก่อนยับเอามานะ
พอนับแล้วแต่สี่พัน
มันจะเถียงกันยังวะ
สี่พันบ่
เออ นี่เอาไป
อ่า อันนี้ถึงหกสี่พัน
เต็งหก บัดนี้อันนี้สามพัน
อืม
เป็นบ่
ยับเอามานับตะวัน
เออ
คนละอืม
ยับอันนี้จังบ่ได้เถียงกัน
แล้วมันสามสามหรือสี่
หนึ่ง สองสามไป
อ่ะไป
อ่ะโอเคดูเรื่อง
เอาเบิ้ง
แล้วของเราของเราได้ห้าพัน
เดี๋ยวเสียงให้มันอ่อนกันนะ อืม
มันสมัครลำ
อ่าให้ข่อยแน่เมื่อกี้เนาะ
สองสี่ห้า
ออกบอลมาโดนละ
เปลี่ยนกัน
โดนเจไปสามหมื่นเนาะก็ได้คืนเลยนะเออ
เขาเจ้าเปลี่ยนกันคนละดอกของข่อยบ่ทันได้ดอกน้ำเขาเจ้าอยู่
ไม่ได้ใช่ไหมเนาะ
สามดอกก็บ่มีดอก จะบ่มีฝีมือ
วันนี้ได้คืนใช่ไหม
เจ้าบ่มีฝีมือ มันไม่มีสามดอก
อืม
อืม
เอ้ย สองสามสี่
โอ้
ห้า อืม อืมอีกโอเค
เต็งหกเอาเต็งสามเลยจะผ่านเบิด
เต็งหกเต็งสามนับเอา
เอาบ่หลายดอกเอา
เออไม่ต้องแค่นั้นแหละห้าพัน
ห้าพันพอ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอาตามข่อยไปห้าอันนี้สอง
เอา
อืม
อ่ เปิด เปิดเอาที่ขึ้นยัง
คือยังโอ้ สิบสองมีหกอยู่เลย
โอ้ยหาไปใส่หาเอ้
หกห้าเอียว
แต่ยับหาพันก็เสียหาพันเลย
ย
สองพันอ่ะสองพัน อันนี้สองพัน สองพันไป
ของไปบ้างแล้ววันนี้
อันนี้
ห้าพัน
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร เดี๋ยว
อืม
อันนี้
เดี๋ยว
หกพันนะ
เดี๋ยว
หกพันก็หมื่น หมื่นสองนะ
สองพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาไป
นี่ดิถูกไหม สองพัน
โอเคไหม
หมื่นสอง
มา จ่ายมือหนึ่งฉัน
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกห้าพัน คอยบ้างแล้ววันนี้เอ้าไปเจ๊นะสองตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันเปิดมันโดนไม่ตั้งหลายหมื่นเนาะหมื่นสามหมื่นกว่าเนาะเปิดนะ
โอ้ ตายแล้ว
ครบกันยัง
ไปเลย
นะ
ครบแล้วเนาะเบิ่งนะ
อืมไปใส่ดีนะใส่สี อืมรอดรอดรอดไป
เสียงบ่ม่วน
ไปรอดไปรอด
เอาเบิ่ง
อืมไปรอดไปรอด
เสียงมันม่วน
ต่างบ่ออกเนาะ
อืม
เสียงมันเต็มคู่ๆกัน
มันติด
อยากเอา เสียงบ่ม่วนบัดออกดีดี
เออ
เสียงม่วนบัดบ่ดี
เดี๋ยวเซเซเซนะ เดี๋ยวอันต่อมาอันหาใบมาตัวนะ
หาไปหาไปต้นเอาหาไออันหาไป
ไม่หาว่าสิ
เออ
อืม
เต็งให้หมื่นหนึ่งพอเด้อบัดเด้อ
เต็งเงินเดือนเลย
เออเพราะว่า
มันสิเบิดแล้วบ่
เงินเหลือ
มันหลายวันนี้
เออฮะบ่ทันได้ถึงบ่ถึงแสนตัวนี้
สี่ใบได้ดิ
อ่า
อันนี้สามใบ
อ่า
เออ
เดี๋ยวนะ ไปซื้อไปถึง โอ้ยายอีกเนาะ
เอามันอยู่แต่นี่เอาไปใส่
อืม อืม พอยัง
เอาสีมาเต็งตาม
เอามา
ตัวนี้
เอามาแต่บ่ยอมนับ
เออ
นะเออ
ประจำอยู่แล้วเออ
ยามนั้นมาเถียงกันอีกจากจากพันเท่าไหร่เออแค่สามพัน
สามพัน อืม
นับได้ไหมยามนั้นก็
เอาไป
ตัวเต็งนี่หันไหนว่าหกสูงเด้อตัวสุดนี่เต็งเต็งสูง
เออ เต็งเต็งสูง
เออ
อืม
ตัวต้นต้นหกสูงเอาแค่ม้วนเห็นบ่ตัวนี้บ่บ่เอาโอเครู้เรื่องละเปิด
อืม แมนแมน บ่บ่
เอาไป
อ่ะเปิดแล้วเจ๊
เปิดเด้อ
เอาไปเปิดดิ
อืม โอ
เออ้
เขาตันหาเลย
สองสองเอียว
กินไปกันไปได้พอดีเลย
เนี่ย ถูกพัน
อืม
นี่เด้อ
อืม
อืม
ใส่ไปเลย อ่าใส่ไป
เดี๋ยว ขอชนะอันนี้
สามพัน
เอาเอาง่ายๆว่าได้เนี่ยเจ้าเจ้า เจ้าจ่ายตามแพ้เดี๋ยวข่อยสินับขึ้น
เออเออ
อืม
เดี๋ยวข่อยสินับขึ้น
เออคอยนับให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจึงนำขึ้น
ตั้มที่ไหน
คนงบมันใส่อะไรเหรอ
บ่ เนี่ย
มันแปดพัน เอาไปกินไปแปดพัน
แปดพันเด้อข่อยกินเด้อเจ้าเจ้าจ่ายไปหมื่นหก
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่
อืม
ห้าหกไป
ห้าสิบหก
มา
เอาอันนี้เอา ตำสอง
สามพัน
สามพัน
ไป
อืม
ตำเอียวสามพัน
นี่ ไป
เออสองเอียว
เห็นบ่
หกพัน
หกพันมา
โอ้
เห็นมาดิ
แต่แต่ได้มาสองเปิดเมื่อกี้ ไปแอดไลน์ตัวนี้เจ๊
แน่แน่เห็นบ่
เอาเบิ้ง
ไม่น่าได้ปะไม่จะมือใจซะ
อืม
จะมือใจซะบางทีก็เดียวเนาะอืม
อืม ไป
ลงลงลง
ลงลงลงฮะ
ให้เจ้ามือได้น้ำได้ไหม
ลงได้ก็ได้ได้
เปลี่ยนกันได้ได้ไหม
ตอนนี้
จะมือรับเมื่อกี้ว่าจะเอาเลยนะ
ลงน้อยรับอะไรน้อย
เสียงก็ไม่มวยแท้
พอแล้วบ่
โอ้
ของคนดอนนี่แหละสำบาย
เออ
อืม
อืม มาตำเมื่อกี้ มันคือกันว่า
ไป
มาคือกันกับลงคือกัน
มาคือกันกับลงมาคือกัน
อืม ลงคือกันก็บ่ได้ยากกัน
อื
เปิดบัดนี้
มสอง
อืม
เนี่ยเปิดแล้ว
ไป
อ่ะเปิดเอาบัดนี้
ก็นั่นแหละ
อืม
มันสิมาหยังซั่นล่ะไปวันมาหาสองเม็ด หาสองสอง ถึงแต่ต่ำเด้อ
ไปตาม
อื
ไปงัดหามาบ่มาคือ
ม หกเข้ามาวะมันดักไม่เบิดวันนี้
สองตามก็บ่ได้ใส่
ไปงัดหามันบ่มา
อืม
เท่าไหร่เนี่ยมันคือเสียเออ
เป็นหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเด้อ
อืม
แปดพันเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลงไป
แปด อ่ะ โอ้ยเปิดเป็น
สามพันหนึ่งสองสามสี่ห้ายังไรอยู่ตัวนี้
โอ้
ไปนึกว่าไปสิเสียบ่เสีย
ยังได้อยู่สามพันอยู่
โอ้ยก็เป็นหกไข่เนาะหกสองนี่สบายตัวนี่ หกสองนี่ดีแล้ว
เอาดู
เอาลง
อืม
เสียงเห็นแท้
มา
โอเคแล้วทำเลย สามหนึ่ง สองสาม อืม
สุดหล่อโอ้สุดหล่อแสดงว่ามั่นใจปกติลงพันละ
อืม
อันนี้ลงสองพันเลยเหรอ
หนึ่งสอง
โอ้
อืม
อืม
มาเนี่ยสุดรอสุดเลยเอามาสิ
เจอของสุดหล่อแล้ว
สามสอง
อ่า
เป็นห้าใบ
เสียนะเสียทั้งหมดเป็นจำโอเค
เอา
ดูเรื่อง ทำเนาะ
แค่นั้นแหละ
อืม
มาแล้วบ่
เดี๋ยวตำสองตำ
อ๋อ หก
อืม
เอาแค่นั้นแหละ
อืม
ลงทุกขังพอ
อืม
นี่วะ
เลย
อืม
อ๋อโอเค
นี่วะอ๋อ
มาใส่หกสูงก็ได้สี่ห้าใบนะ
อ่าโอเครู้เรื่องเอาเปิด
ไป
อืม
โอ้ยสี่
อ่าสี่สี่
บ่มีหก
บ่มีได้หกสูงนี่เด้อกินนะ
เสีย
สี่สองพัน
บอกแล้วบอกแล้วเขาสุดหล่อเขามั่นใจมันมาจริงๆ
สี่สองพัน
เออ
ด้วย
สี่สองดอก
เห็นไหม สี่สองดอกสองพันได้หกพันโอ้หมื่นหนึ่งอ่ะ
หกพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยังกำไรอยู่เนาะเห็นมากเลย
โอ้แต่กำไรเหลือเฟือนะ
ได้แล้ว
เหลือเฟือเลย
แต่สี่อีกสองดอกอีกบ่ฮะ
สุดรอได้เบิ่นอีกมาสุดรอ
หกพัน
แม่นนะ แกแม่นนะ
หาค่าน้ำมันแล้วนะ
คือแม่นแท้
เอออาดู
หาค่าน้ำมันแล้ว หนึ่งสองสามสี่ เสียงแมงมวยอีกแล้วอืม
ดีได้ดู
เออสิบ่มาก็ลองใหม่บ่รู้เนี่ย
แต่ได้เคยว่าอีหลีได้นะ
เออสิบ่มาเที่ยแท้
เอ๊ะไฮโลได้
มามา อืม
หกสูงเนาะ
อ๋อ
สี่ใบโดสูงเด้อ
ครับผม อีกแล้ว
สี่สาม
อืม
ก็
จะ
อ่ะเปิด
ปล่อยไป จะล็อกแล้ว
บ่เอามันบ่บ่ยากมันบ่บ่ยากก็เปิด
ปล่อยพันนักตายกันเด้อ อืม ปล่อยพันนักตายกันนะ
เว้ย
หกสี่เอียวบ่นี่ถือแต่สี่เอียวเด้อถึงสี่
มาสิใส่สีเดียวอยู่เดียวเบิ่ง
โอ
มาบ่เอาว่าจับขึ้นมา
้ ย ซีอยู่อีหลีตัวนี้
โบโบ
ให้รถยูซี
อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตั้งแต่ตายซีเลย
ห้าพันนะของใครหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่อีกห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ผมก็ยังกำไรอยู่ <laughs> กำไรทีละสองสามพัน
อืม
จำสิกำไรบ่
มาขาดทุนก็ดีแล้ว
ว่าหาตัว ถือถือตัวละหมื่นตัวละหมื่นเนี่ย
อืม มาขาดทุนก็ดีแล้วนะ
มา
โอ้ยมาถืออะไรกัน
เออ เอาเบิ้งได้ป่ะเด้อ
เรียนสามเปิดที่เปิด
ถึงได้กับเมื่อยเนาะ
อืม
อ๋อ
อ่ะเต็งเข้าไป
เต็งเข้าไปเต็งเข้าไป หน่อยกันได้ค่ากระยอเปิดละสองพันสองพันนี่ก็สบายแล้วเจนวะ
ห่วย
เออ
ห่วยมาเลย
ตัวละพันของเราแล้วก่อน
แต่บ่เสีย
อืม
เจ๋งนักนักต้นได้หลายให้มันกระจายทั่ววงแห่งดีเลย
อืม อืม
ไปมากก็ดีกันเจต้น คนคนต้นกระจายดีนะ
มากเลย
เออ
อืมข่อยบ่มักได้คนร่วมอ่ะ ต้นกระจายไปตัวที่ตัวแดนข่อยมากมากเนาะเจเนาะ
เออ
เบิ่งเด้อนี่เด้อ
เจ้าเต้นต้นมวน
ดูดู
อืม
สองสามเป็นห้านะ
อืมไปหาสอง
เจเจ้าก็ได้เสืองามแต่เจเสือข้อกระสอบ
เสื้อเสื้อ
สมัยโบราณว่าเจเจ้า
ฝากมาตั้งแต่
เจ้าเอาน้ำแม่เจ้าเตมาใส่
ได้
เอามาได้ใส่ซะหน่อย
บ่ขอไปงานบ้านเขาหากันมากเก่า
เอาเจ๊ใหญ่เปิดแล้ว
งามเด้อ
เจ๊ใหญ่เปิดแล้ว
ไปเต้
ผมอยู่เหนือสุดยอดเลย
เปิดดู
เงินของเขาบ่
เดี๋ยวสิดู สี
สี่ห้าสอง่
มาแม่หกเดียวสาม
เอาหกสามเอียว
โอ้ เจ้ามือ
ห่วยกินได้ปุ่มนี่
กินเบิดแล้ว
กินเบิด <laughs> กินเบิด มาดบ่มีใครเต็งหกเนาะ
บ่ถือคนนะ
เอามันบ่กินเบิดตัวนี้
บ่มีคนเต็งหกเนาะกินเบิดแล้วเนาะ
บ่ให้เจ้าดอกยอดหาบ้านนี้
ไอ้ยา ตายตาย
ป่าป่าป่า
ตาสาภาไม่มี
ตามสามพัน
ใครเอาเจ๊เหรอ
เจ๊เอา
เจ๊จ่ายเข้าไปเจ๊จ่ายจ่ายสุดหล่อไป
เอาไหมเนี่ย
เอาข่อยเก็บไว้ตั้งแต่เบิด
อ่ะอะไรอีกมีอะไรอีกไหม
โอ้ สบายใจไทยแลนด์แล้วข่อยไป
ถือมันหันถือหัวถือหางแหงดิไว้
ต่ำห้าพัน
อืม
มือหยุดอีก
ต่ำห้าพัน
ต่ำห้าพันต่ำใคร
ตามห้าพัน
เอาเขาเจ้าวะเจ๊จ่ายไปเจ๊เจ้า
บอกเล่นซื้อ
อย่าส
มาจะหายดู
บ่มี
ฮะ
บ่ได้แทง
เอ้า เออเอาหายดูได้นี่ก็มาจะหายดูคอย
เอา
คิดอยู่ว่า
เบิ้ง
โอ้เสียอีดีอันนี้ไหม
เดี๋ยวจะไป
โอ
มาเพิ่มบอกหายไปเลยได้ฮะ
้
นี่
นั่นแหละเอาค่าน้ำมันรถซะเนาะ
อย่าให้ลูกแล้วแม่ใหญ่นี่ ยามเสียเงินเนี่ยเป็นจังซั่น
เวลาเสียเงินให้คือค่า
ที่ห้องน้ำมันได้มัน
เออ อีหล่ะพุ่น
เวลาได้ว่าซั่น
ไปนอนพุ่นไปหล่ะไปไปนอนพุ่นเด้อ อืม
เป็นหยัง
พุ่นไปนอนพุ่นไป ไปนอนอยู่พุ่นเด้อพุ่น
เหม็นนะ
ไปไปเด้อ
มันฟังมันฟังยังแท้ไปซื้อดอกบานเอ้า
อืม
บ่ได้ฟังก็บ่บ่ลงบ่เป็นหยัง
มาจะหายดู
อืม เป็นแล้ว
บอกม่วนๆได้ไหมให้เฮ็ดหยังลูกลูกสาว
เอามามาเต็งเต็งหามาไง
ลูกสาวใหญ่ขึ้นมาว่าสิ
เอาเต็งสี่
เป็นหาหยังใส่ซีบ่
แล่นไปนำผู้บ่าวได้ไหมเนาะอีหล่าเนาะ
อืม
ใส่ซีได้บ่หา
ไปไปพุ่นไปอยู่ไกลๆเออนั่นล่ะไป
เอา
เปิดบ่
นอนอยู่หั่น
เปิด
เว้าง่ายแท้
หกสูงเอามานี่ ใส่ซื่อๆตามต่ำใส่แบบบ่ได้คิดอิหยัง
สี่สองเอี่ยว
อืม อืม
มีตามมีบ่
ตามมีหาพัน
ห่วย <laughs> ของแท้ตัวนี้
อันนี้กี่พัน
หนึ่งสองสามสี่เอาตามสี่ไป
มันดีแหละ
หนึ่งสองเอาสองพัน
เอานมกับแป้วในตู้เย็นเลย
หนึ่งสองนั่นยังได้กำไรเธอละสองพันสองพันคือขัดแถวประมาณนี้
เออ มีตามบ่
ตามห้า ตามห้าพันเต็งสี่เท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปได้นับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
<laughs> อ่ะ
เต็งสี่
อย่างสี่ไม่เคยเอาไปดอก
ฮะ
ถึงที่ข่อยจ่ายไปเลยมาหัน
โอ้เต็งจ่ายเลย
มี มีไปเอาสี่ดอก